อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ
โอ้น่ามามาก ถ้ามาเป็นแก๊งเพื่อนแก๊งอะไรน่าอยู่อะเนาะ
คนเดียวก็จะวังเวงหน่อย
อืม
ดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อย่างนี้โฮมสเตย์คืนละเท่าไหร่อะครับ
ของหนูคิดคนละหกร้อยค่ะประมาณ
อ๋อเป็นคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมมีกิจกรรมอะไรมั่งอะเห็นพี่เขาบอกว่ากิจกรรมเพียบเลยที่นี่
ทีนี้ใช่ไหมส่วนใหญ่จะมีเรือนำเที่ยว
<laughs> ครับขออนุญาตขึ้นไปนิดนึงนะพี่นะ
อันเนี้ยใช่ค่ะแล้วก็ถ้าแบบชอบตกปลาหรืออะไรมีมีเบ็ดมาก็สามารถตกได้ค่ะ
อืม
จะมีเรือแบบธรรมดาธรรมดาพายออกไปเล่นถ้าเพื่อว่าพายเล่นได้นะคะ
อ๋อ นี่อยู่หลังสามร้อยยอดเลยเนอะ
หลัง
ใช่ไหม
เอ่อตำบลเขาเรียกอำเภอเดียวกันแต่ตำบลของหนูอะสามร้อยยอด
อืม ทะลุไปก็เป็นบึงบัว
ใช่บึงบัวจะอยู่ด้านนู้นค่ะ
อืมเนี่ยใครใครสนใจเนี่ยมาได้เลยพอดีพี่ก็แนะนำมาแล้วผมผมท่องเที่ยวผมอะไรผมว่าเอ๊ะ
อ๋อ
เดี๋ยวส่งวีโอไปคุยกับเพื่อน
ได้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวแยกมากันนะพี่นะช่วยกันโปรโมท ข้างล่างนี่ปลาปลาดุกเหรอ
ปลาดุกค่ะอันนี้ปลาดุกเลี้ยง
โอ้ยตัวตัวเบอเริ่มเลย
เห็นเขาบอกว่ามี มีพาไปไปยิงดำปลามีอะไรไหม
อืมพาไปดำปลาใช่ไหม
อืม
ก็มีนะพี่ถ้าเกิดดำปลากันได้
มีกี่หลังเนี่ยพี่
สามหลังค่ะ
สามหลัง อ๋อโอเคเห็นละ
ได้จ้ะ <laughs> เลี้ยง
อ๋ อคิดคิดเป็นลายหัว หลังนึงน่าอยู่ได้เต็มที่กี่คน
ปกติแล้วอะถ้าถ้าเป็นคู่รักก็สองคนแต่ถ้ามากับเพื่อนก็นอน
อืม สมมติผมมาเป็นแก๊งสี่คนเงี้ยได้ไหม
สาม สามคน
ต่อหลัง
ต่อหลังแต่ถ้าแบบมามา
อืม ถ้าปัดเศษไม่ได้เหรอเพราะมาสี่คนเนี่ย
ถ้ามาแบบเป็นกลุ่มอะก็คือมีที่นอนเสริมเป็นเต็นท์เป็นอะไรต่างหากดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่สะดวก
<laughs> เออ อื มอ๋อ โอ้ถ้ามาสี่คนผมก็เอาสองหลังอะไรพี่
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องแย่งกันนอนนะครับอ๋อที่นี่มีบริการอาหารเช้าด้วยใช่ไหม
อาหารเช้าอาหารเย็นรวมนะคะหกร้อยบาทเป็นอาหารพื้นบ้านทำจากปลานิลที่ของค่ะ
อืม เอ้ยคุณ คนคนนี้ก็มาพี่
อาหารสองสองมื้อค่ะ
หน้าตาคุ้นคุ้นสายยันสัญญาผมจำได้
<laughs> มาพี่จ้าพี่จ้า
<laughs> เราจาพนม
มากินข้าวแล้วก็มาล่องเรือ
เนี่ย
อ๋อ
ค่ะพี่จ๋าพาครอบครัวมา
พอพอเย็นเย็นพระอาทิตย์ตกยิ่งสวย
อือหือดูวิวนะ
ใช่ค่ะ
คุณท่าน
อยากนั่งเรือเล่นไหมครับเขามีเขามีเขามีคนพาใช่ไหมจะจ้างเรือหางยาวมีไหม
นะครับ
มีเรือหางยาว
เคยมีใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปกติแล้วเรือเรือหางยาวอันเนี้ยมันเป็นทริปของเขาอะค่ะล่องล่องไปจนถึงสะพานบึงบัวไปกลับ
เห็นมีชูชีพอะไร
เขาคิดยังไงครับ
เที่ยวละหกร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เชือละหกร้อยนั่งได้กี่คน
ไปเที่ยวเที่ยวละสี่ท่านสี่ท่านค่ะ
อืม
ใช้เวลาประมาณไม่ไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมง แล้วแต่ลูกค้าจะเก็บภาพ
อืม มาที่นี่ปิ้งย่างได้
ได้หมดค่ะ
ได้หมด
เหมือนบ้านตัวเองเลยค่ะพี่
นะครับ มีเบอร์ติดต่อไหมพี่
ศูนย์แปดสามสามหนึ่งเจ็ดห้าสามหนึ่งเก้าค่ะพี่แก้มจะเป็นผู้รับเรื่อง
อืมเยี่ยมเลย โฮมสเตย์ชื่อ
ลุงชาโฮมสเตย์ค่ะ
กด search ใน Google เจอ
เจอค่ะ ภาษาอังกฤษ
นะ
ภาษาไทยจะเป็น Facebook ภาษาอังกฤษคือ
อืม
Facebook Fanpage ค่ะ
ครับ ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อะ มากันให้ได้ดูวิวเนี่ย นี่ถือถือเป็นแลเลยของหายากอีกหนึ่งอย่างนะ
เน่
เออใครที่แบบต้องการปลีกวิเวกนี่ต้องขอบคุณพี่พรด้วยอุตส่าห์พามา
ดูปลาธรรมชาติเยอะแยะหมด
อือหือ
ใช่ใช่ค่ะ
สุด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 
อันนี้น้องก็มาพักกันเหมือนเป็นบ้านเลย
ข้างหลังเป็นเขา
น้องมาครั้งที่ น้องน้องกิ่งครั้งที่หกไหมเนี่ย
เหรอ
เอ้านี่ลูกค้าเหรอผมผมผมโทษทีผมนึกว่า
ใช่ใช่ น้องมาอยู่เหมือนเหมือนเป็นน้อง
มาบ่อยจนเหมือน
เอ
กันไปแล้ว
เป็นเหมือนเจ้าของที่แล้วเดินคล่องตัวเองเองแล้วอะ
อนึกว่าเจ้าของที่นี่ร่วมกัน เห็นเห็นทำ โอ้โหขออนุญาตนะขออนุญาตขออนุญาตนี่ทำให้ปอกมะม่วงอะครับ โอ้โหไม่ธรรมดา
มะม่วงเปรี้ยว
ขอบคุณมากครับพี่